ทำไมครับ คนที่มีปัญหาอยู่มักจะไม่ค่อยแก้อะไรได้เลย จะต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดเสมอ คลิปนี้มีคำตอบครับ อย่างแรกเลยครับ เป็นเพราะเรื่องเหตุผล ความรู้สึก แล้วก็อารมณ์ 3 อย่างนี้นะฮะ จมอยู่ในปัญหานั้นๆ ลองนึกภาพตามผมนะครับว่า นึกภาพของเกมเขาวงกตเหมือนอันใหญ่ๆ แล้วก็มีคนเดินเข้าไปอยู่ในเกมเขาวงกตตัวนี้ พอคนเริ่มเข้าไปทางเข้า แล้วก็ไปหาทางออกที่ปลายทางอีกตัวหนึ่ง คนที่อยู่ในเกมนะครับ ก็จะต้องเดาว่าจะต้องไปทางซ้ายไปทางขวา ถ้าไปแล้วเจอทางตัน ก็ต้องถอยกลับ ไปไปมามาฮะ อาจจะกลับไปกลับมาก็มาเจอทางตันตัวเนี้ยเหมือนเดิมได้อีก แต่ถ้าสมมุติว่านะครับ ได้มีการเปลี่ยนมุมมอง อย่างเช่นว่ามองเขาวงกตจากมุมที่สูงขึ้น ถ้ามองมุมนั้นนะฮะ ก็จะเหมือนว่าเหมือนมุมของเครื่องบินไง พอมองจากข้างบนมองลงมาก็จะเห็นว่าไอ้เขาวงกตที่มันไปไปมามาเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย เหมือนกับเราเล่นเกมเขาวงกตของเด็กใช่ไหมฮะ ที่จะต้องขีดจากปลายจากข้างล่างไปข้างบนอย่างเงี้ยฮะ เรามองแป๊บเดียวเราก็รู้ละต้องขีดไปทางไหนไปยังไง แต่ถ้าสมมุติว่า ตัวเราเองเนี่ย เป็นตัวเล็กๆไปอยู่ในเกมตัวนั้นไปอยู่ในเขาวงกตแบบนั้น ลองคิดดูสิครับว่ามันไปยาก เพราะฉะนั้น อันนี้แหละครับก็เป็นอย่างแรกที่ว่าถ้าเกิดมีคนที่มีปัญหา นะฮะอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันก็จมอยู่ในปัญหา เพราะฉะนั้นเหตุผลอะไรต่างๆ นานาเนี่ยมันก็จะหายไปด้วยนะครับ เพราะว่าคนเรานะครับใช้ชีวิตกันด้วย อารมณ์และก็ความรู้สึกนะครับเป็นตัวที่ตัดสิน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ด้านบนนะครับ เป็นเสมือนนกที่มองจากด้านบนฟ้าลงมา มองเห็นว่ามันจะต้องเดินไปทางไหนยังไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ เดินตรงไป แล้วจะเจอทางออกนี่แหละครับ ถึงจะมี ก็เลยต้องมีว่ามีคนที่คอยแนะนำคอยช่วยเหลืออยู่ และอย่างที่สองครับ ที่เขาต้องการอยากหาคนมา อยากจะบอก อยากจะพูด อยากจะคุยเนี่ย เหตุผลอย่างที่สองก็คือ อยากจะหาเพื่อนร่วมชะตา ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการแก้ไขปัญหาของคนโดยทั่วไปเลยละฮะว่า เวลาใครสักคนหนึ่งนะครับที่เจอปัญหา เขาก็จะถามหาว่า เอ๊ มีใครเจอปัญหาแบบนี้ไหมแบบนั้นไหม คุณมีใช่ไหมมีเหมือนกันเลย แล้วคุณแก้ยังไงล่ะ ก็จะมีการสื่อสารมีการสนทนา เขาก็จะเอาวิธีการที่ใครคนใดคนหนึ่งที่มีปัญหาเหมือนกันเนี่ย เอาวิธีนั้นน่ะไปแก้ไขด้วย เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการนี้นะครับ นอกจากจะเป็นวิธีการที่จะเจอทางออกแล้ว ก็เป็นวิธีการที่ทำให้คนที่เจอปัญหานั้นนะครับว่าเขาน่ะไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว ไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่ได้ ปัญหาที่เขาเจอเนี่ยไม่ใช่มีเขาอยู่ในโลกนี้คนเดียว ยังมีคนอื่นอีกหลาย ๆ คนเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้ด้วย มันก็ทำให้เขาอบอุ่นทำให้เขาอุ่นใจไปมากขึ้นนะครับว่าฉันไม่ได้เจอปัญหาอย่างนี้คนเดียว ฉัน มีทางออกด้วยจากคนที่เจอปัญหาหลาย ๆ คน เขาก็มีการวิธีแก้ไขหลาย ๆ แบบที่จะเจอปัญหา ฉะนั้นนะครับ การเก็บปัญหาไว้คนเดียว ก็อาจมีวิธีการแก้ไขแบบเดียว ก็วิธีที่คุณคิดนั่นแหละแบบเดียว แต่ถ้าคุณได้บอกกล่าวได้ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นที่ไว้ใจได้ คุณก็จะมีทางออกในอีกแบบหนึ่งเพิ่มเข้ามาเป็นตัวเลือก สุดท้ายครับ ถ้าตอนนี้ครับคุณมีปัญหาอยู่ ก็หาโอกาสพูด หาโอกาสคุยกับคนรอบข้างได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีทางไหน ไม่มีโอกาสที่จะพูดคุยกับใครได้ คุยกันในช่องทางนี้ได้นะครับ คิดไม่ออก บอกพี่ใหญ่ครับ